สวัสดีครับ มื้อนี้ซื้อปลานิลมาจากตลาด เนี่ย ตัวน้อยๆ ส่ำนี้นะครับ ซื้อมานึ่งครับ แม่บ้านว่าอยากกินนึ่งปลานิล ก็ตัดหัวมาเรียบร้อยแล้ว วิธีทำปลานิล ถ้าบ่อยากให้คาวนะครับเด้อ ล้างน้ำเกลือครับ ล้างน้ำเกลือเสร็จแล้วก็ ดำๆ หม่องนี้เนี่ย เอาออกให้หมด นี่ซี่โครงดำๆ นะครับ ดำๆ จั่งซี้เนี่ย เอาออกให้หมดเลยครับ ล้างออกให้หมด มันสิบ่คาว อันนี้เป็นวิธีกินโคลนมัน ล้างออกให้หมดเลย ล้างน้ำเกลือ นี่ครับ ล้างออกจั่งซี้แหละ ล้างขาวๆ เลย นี่ครับ ดำๆ สิ เราต้องออกให้หมดเลย มันสิบ่คาว มันสิบ่เหม็นกลิ่นโคลนไหมครับ จั่งซั้นมันสิเหม็นกลิ่นโคลน เวลาเรากินมันสิเหม็นกลิ่นโคลน ขี้โคลนนะ นี่ ต้องใส่น้ำเกลือล้างครับ ใส่น้ำเกลือล้างแล้วก็นั่นแหละ ล้างน้ำออกให้มันเกลี้ยงๆ มันสิบ่ได้คาว